เป็กผลิตโชคขอโทษแล้ว เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เป็กผลิตโชคนะครับเมาสติหลุดอาละวาดไปนั่งบนแท็กซี่ไปเกาะหลังคากระโปรงรถกระบะสีขาวแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกับคนในปั๊มนะครับตอนนี้เนี่ยพี่เป็กผลิตโชคที่อยู่โรงพยาบาลรักษาบาดแผลที่โดนฟันที่คางนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์ออกมาแล้วนะครับก็มาขอโทษที่สร้างความเดือดร้อนที่คุมสติตัวเองไม่อยู่จนแบบคลุ้มคลั่งแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่แท็กซี่ขอโทษพี่แท็กซี่แล้วก็คุณลุงที่ขับรถกระบะสีขาวแล้วก็ขอโทษไป คู่กรณีที่มีการทะเลาะวิวาทกันด้วยนะครับพี่เป็กก็เป็นคนไปเปิดเขาก่อนด้วยถึงเขาจะใช้อาวุธก็ตามแต่พี่เป็กก็น่าจะให้อภัยนะผมคิดว่าน่าจะให้อภัยแล้วก็อาจจะจบเรื่องนี้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคนเราก็พลาดแล้วพลาดแล้วก็ขอโทษแล้วก็แก้ไขมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าอย่างพี่เป็กเนี่ยเขาเมาสติหลุดเพราะว่าเขาอาจจะมี ภาวะซึมเศร้าด้วยและการที่กินยาซึมเศร้าแล้วไปดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีประวัติกันมาเยอะครับในคอมเมนต์ต่างๆที่ที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วมาคอมเมนต์กันเนี่ยเขาก็บอกกันนะเขามาแชร์กันว่าเออญาติพี่น้องแฟนเขาหรืออะไรเนี่ยที่มีภาวะซึมเศร้าแล้ว กินยาซึมเศร้าเนี่ยมันจะมีภาวะที่ทำอะไรโดยที่ไม่รู้สติ คือทะเลาะกับแฟนตีแฟนโดยที่แบบตื่นมาอีกทีไม่รู้ตัวหรือว่าบางคนเนี่ย ทานยาซึมเศร้าแล้วก็ไปดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคือทำอะไรไปแบบ สิ่งไม่ดีอะครับทำสิ่งไม่ดีแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยอ่าแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบจริงๆครับเพราะว่าพี่เป็กเองก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นภาวะซึมเศร้าแล้วควรดื่มแอลกอฮอล์ไหมไม่ควรแล้ววันนั้นอาจจะดื่มเกินด้วยเห็นบอกว่ามีทั้งโซจูมีทั้งไวน์และอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวเองก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตในวันที่สิบหกสิงหาด้วยตอนนี้ก็ต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดแล้วก็ คืนเงินเต็มจำนวนนะอ่ะแต่ความเดือดร้อนของสถานที่สปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยอะไรเงี้ยก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับ ผมว่าคดีนี้ก็น่าจะจบง่ายแต่ต้องมาตามต่อนะครับว่า พี่คู่กรณีที่มีอาวุธไปทำตรงเนี้ย พี่เป็กจะมีอะไรต่อไหมแต่ผมมุมมองผมนะผมคิดว่า ถ้าผมเป็นพี่เป็กอะผมก็จะไม่เอาไม่เอาเรื่องเขาหรอกเพราะว่าเราเองก็เป็นคนไปเปิดเขาก่อนถึงเขาจะมีอาวุธแล้วก็มีการกระทืบซ้ำเกินกว่าเหตุก็ตามแต่พี่เป็กน่าจะหลุดสติจริงๆนะขนาดนอนนิ่งลงไปแล้วแล้วยังลุกขึ้นมาอาละวาดวิ่งไล่คนอื่นอีกมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ ถ้าคนที่ไม่ชอบพี่เป็กเองเนี่ยคง น่าจะไปคอมเมนต์สาดเสียเทเสียกันเยอะมากอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับเออมันมันก็ไม่ดีจริงๆแหละพี่เป็กใช่ไหมครับ นุชทุกคนที่เป็นแฟนคลับที่รักพี่เป็ก ก็ก็รู้แหละว่ามันไม่ดีผมชื่นชอบนุชอย่างหนึ่งครับ ที่ ไม่ได้ไปเข้าข้างพี่เป็กทั้งหมดเลยก็ผิดว่าไปตามผิดแต่คอยให้กำลังใจตอนนี้ สิ่งนี้ต้องชื่นชมนุชทุกคนจริงๆครับว่าคอย support ศิลปินที่รักอย่างถูกต้องแต่ก็จะมีคนที่เข้าข้างโดยไร้เหตุผลก็มีอันนี้ลองไปปรับทัศนคติดูแล้วกันนะครับแล้วเราก็ เขาเรียกว่าเป็น case study เคสตัวอย่างที่ ถ้าใครที่เป็นซึมเศร้าหรือเป็นศิลปินเป็นบุคคลสาธารณะควรทำอะไรที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนและคนที่ชื่นชอบเราใช่ไหมเออนักแสดงเออบุคคลสาธารณะต่างๆเนี่ยเขาก็มีการดื่มมีการสังสรรค์อยู่แล้วทำงานเครียดก็มีการรีแลกซ์ครับแต่ว่าถ้ากินจนเมาแล้ว ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ผิดเนาะไม่ใช่ว่าเป็นดารานักแสดงหรือเป็นบุคคลสาธารณะคือดื่มไม่ได้หรือ enjoy สังสรรค์ไม่ได้ไม่ใช่ครับผมแต่ใครที่รู้ตัวว่าดื่มสังสรรค์แล้วคุมสติไม่ได้ขับรถไม่ได้อะไรแบบเนี้ย คือมันมันก็ไม่ควรสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านใช่ไหมอ่าอาจจะไปเมาในสถานที่ส่วนตัวกับเพื่อนๆที่รู้นิสัยอ่ะเออรับกันได้ดูแลกันได้อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่า อย่างการเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเป็นผมเสนอนะ บางคนน่ะเป่านิดเดียว ผ่านแต่สติในการขับรถไม่มีก็เยอะแยะบางคนดื่มเยอะหน่อยเป่าไม่ผ่านแต่ มีสติในการขับรถก็ก็เป็นอีกแบบนึงมันต่างคนต่างมุมมองผมว่าลองตั้งด่านแบบนี้ดีไหม ให้ให้เดินหรือให้วิ่ง ดูเช็คสติการพุ่งการพูดอะไรแบบเนี้ยเออมันมันใช้หลักจิตวิทยาในการตรงนั้นได้ไหมมันจะได้มีคุณภาพมากขึ้นเนาะไม่งั้นมันก็จะมีการเป่าแล้วก็มีการกินใต้โต๊ะมีการนู่นนั่นนี่กันแบบเยอะแยะมากมายอีกมันต้องแก้ปัญหาตรงจุดนะส่วนเรื่องของพี่เป๊กก็ อาจจะต้องตามมาต่อครับว่าพี่เป๊กเนี่ยเอ่อจะไปฟ้องร้องพี่คนที่มี เป็นคู่กรณีที่แบบไปใช้อาวุธหรือเปล่านะแต่ส่วนพี่ๆเอ่อรถกระบะรถแท็กซี่ต่างๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่เป๊กก็อาจจะไป ถือกระเช้าหรือมีสินน้ำใจต่างๆเป็นการขอโทษแน่ๆนะครับแล้วก็คง มีกิจกรรมในการ ขอโทษแล้วก็ชดใช้กับ แฟนคลับต่างๆที่รอมาดูคอนเสิร์ตแล้วต้องเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความผิดพลาดที่ออกมาขอโทษถือว่าต้องชื่นชมแล้วก็คิดว่าเท่มากแล้วก็อย่าทำซ้ำนะย้ำว่าพลาดแล้วแก้ไขแล้วก็อย่าทำซ้ำแล้วก็บุคคลที่ ที่อาจจะมีแนวโน้มเป็นอีกไม่ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะดารานักแสดงหรือคนทั่วไปนะครับก็ก็ลองพิจารณาตัวเองดูเนาะบางคนน่ะ เมารั่วเมาหลุดแล้วก็ไปหาเรื่องเขาไปสร้างวีรกรรมทำร้ายผู้อื่นสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอีกเยอะแยะมากมายมันควรปรับทุกคนครับไม่ใช่แค่ดารานักแสดงเนาะแต่พอเป็นดารานักแสดงเนี่ยมันก็เป็นข่าวดังแล้วก็เป็นกระแส หลายๆด้านนั่นเองนะครับอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เป็กผลิตโชคนุชทุกคนแฟนคลับพี่เป็กที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็พี่แท็กซี่พี่รถกระบะแล้วก็พี่คู่กรณีด้วยก็ฝากถึงพี่คู่กรณีที่ใช้อาวุธก็ ป้องกันตัวเองอ่ะเอาแบบพอเหมาะนะไม่มันมันป้องกันตัวเองได้ดีกว่านี้ส่วนพี่เป็กเองก็ ถ้า เลิกแอลกอฮอล์ได้เพราะว่าเรากินยาซึมเศร้าอยู่มันก็คงน่าจะดีนะครับด้วยความเป็นห่วงจากผมแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันต่อกับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะครับ